อ่าวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ Honda Big Wing บุรีรัมย์มาเจอกับตัวนี้ฮะ ซี บี อาร์ พันสอง ซีรีส์นะครับ ทางขวาจะเป็น ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ SP ตัว Gen สองชม สองพันสิบเจ็ด น่าจะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ แต่ว่าหน้าตาจะออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นี่หล่อไม่ใช่น้อยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเปิดปีนี้ ขายแล้วเปิดได้ สาม วันรถมาศูนย์เห็นเซลล์บอกอย่างนั้นนะครับ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ ขีด R นะครับนี่หล่อเหลือเกินมีสติ๊กเกอร์ เอส อาร์ ซี ที่เอามาจาก Honda Racing Club โอเค ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ ขีด R SP นะฮะครับวันนี้เราจะมาดูข้อแตกต่างนะครับระหว่าง ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ SP กับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ ขีด R SP เนาะเบื้องต้นนะครับ ซี บี อาร์ พัน ไอ้ตัวเก่าโช้คทองหล่อเหลือเกิน เป็นโช้ค Öhlins อ่าเป็นโช้ค Öhlins ไฟฟ้าแน่นอนนะตัวพัน อาร์ อาร์ ขีด R ก็ได้เป็น Öhlins ไฟฟ้าเหมือนกันแต่นี่ฮะสังเกตตรงนี้ฮะมีตัวปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอ่าอยู่ทางด้านขวาของโช้คอ่ะมาดูฝั่งนี้นี่ไม่มีนะฮะแสดงว่า Öhlins ตัวนี้เป็น Öhlins ตัวเก่าปั๊มเบรกเป็น Brembo น่าจะเป็น เอ็ม ห้าสิบ นะตัวนี้นะโอเคแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมาแล้ว ตัวนี้เป็น Brembo Stylema นะครับมีขนาดเล็กกว่านะนี่จะเป็นขนาดค่อนข้างหนาแต่ว่าอันนี้จะเป็นขนาดเล็กกว่านะครับผมอ่านอกจากหน้าตาแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้อ่าตรงนี้จะเป็น oil cooler มีกาบริ้วกันก้อนหินกันอะไร แล้วก็ดักลมออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ในส่วนของ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ SP ตัวเก่านะครับ ไม่มี oil cooler มีแค่หม้อน้ำอย่างเดียวตัวนี้ก็จะเป็นอ่าหม้อน้ำจะอยู่ด้านบนตรงนี้อ่านอกจากไฟหน้าใหม่แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ram air ที่โอ้ลึกลึกลึกมากล้วงก่อนเขาบอกไม่ให้ล้วงเล่นแล้วต้องล้วงอือหือลึกมากสุดแขน สุดแขนเลยล้วงได้ลึกสุดๆข้อแตกต่างก็ต่อไป เครื่องนะครับแข้งก็เป็นแข้งดำนะ ตัวนี้ก็ยังเป็นแข้งดำอยู่เหมือนกัน ในส่วนของ ซี บี อาร์ พันแน่ได้ Quick Shifter โอเคได้ Quick Shifter มานะ แล้วก็แคร้งดำตัวนี้จะเป็นพัน SP ปี สองพันสิบเก้า อ่า ตามด้วย swing arm อลูมิเนียมนะครับเป็น swing arm อลูมิเนียม ในส่วนของพัน อาร์ อาร์ ขีด R ได้ Quick Shifter มาเหมือนกันนะครับ อันเริ่มเหมือนกันเลยอ่าพักเท้าค่อนข้างที่จะคล้ายกัน แต่ว่าส่วนของ swing arm อลูมิเนียมน่าจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะ แต่จะเป็นชุบดำมา ชุบดำมา โอเค อ่ะในส่วนของโช้คหลัง เป็น Öhlins Öhlins ไฟฟ้าพร้อม sub tank ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ที่หน้าจอเหมือนกัน ในส่วนของ พัน พัน อาร์ ขีด อาร์ ก็จะได้เป็น Öhlins sub tank เหมือนกัน แต่ว่าองศาการวางเนี่ยจะต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ของ พัน พันตัวเก่าค่อนข้างที่จะ อ่าพันตัวเก่าค่อนข้างที่จะทิ้งดิ่งกว่า แล้วก็ตัวพัน อาร์ ขีด อาร์ จะค่อนข้างมันจะวางเฉียง เฉียงนิดนึงองศาประมาณนี้ ไฟท้ายใหม่เฟรมใหม่ ไฟท้ายใหม่เสียดายนะเปิดให้ดูไม่ได้นะ อืม อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ผ่านมาตรฐานยูโรโฟร์เรียบร้อย นะตรงนี้ท่อไอเสีย Akrapovic ออกศูนย์ Akrapovic ออกศูนย์แหม ท่อมันน่าจะเสียงเพราะมากเลยเนาะ โอเค ตรงนี้ จานเบรกหลังและล้อหลัง ล้อก้านเดิมแต่เป็นสีดำ อ่า ล้อก้านเดิมเป็นสีดำ ตัวนี้ ลายเดียวกันเป๊ะแต่ตัวนี้จะได้ล้อทองหล่อค่อนข้างหล่อหล่อขึ้นมานิดนึงแต่ว่าล้อดำก็สวยนะ ล้อดำมันก็สวยอยู่นะตรงนี้ อ่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างจากที่ชิ้นใหญ่ๆได้ทำกันก็ประมาณนี้แหละ อ่า อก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 ยาวตั้งแต่ข้างหน้ายาวมาข้างหลังนะครับ อ่าตัวนี้ เหมือนกันแต่ว่าอกจะเป็นสีขาว นี่ลายยาวมาจนถึงข้างหลังตรงนี้นะครับ ท่อไอเสียนี่ ท่อไอเสียสังเกตว่าข้างในตรงนู้นเลย จะมี catalytic catalytic converter ลดเสียงนั่นแหละอยู่ข้างในนู้นเล็กๆอันหนึ่งแล้วก็ตามด้วย ปลายท่ออันใหญ่อันหนึ่ง ในส่วนของ พัน อาร์ อาร์ พัน อาร์ อาร์ ขีด อาร์ จะเป็นปลายท่อของ Akrapovic อ่า Akrapovic แล้วก็ cat cat ข้างในนะครับ ไม่รู้เห็นไหม นี่นี่ cat ข้างในจะค่อนข้างใหญ่กว่าแล้วก็นี่เลย ตัวนี้ฮะ ที่เขาบอกว่าแก้ปัญหาเสียงดังจะอยู่ตรงนี้ครับ servo จะสังเกตว่าท่อ ท่อไอเสียจะมีท่อใหญ่กับท่อเล็กสองฝั่งตรงนู้น อ่าแล้วเขาก็เชื่อมด้วย servo ตรงนี้ ที่จะทำงานตามรอบเครื่องยนต์ นะครับถ้าเกิดรอบสูงก็ คิดว่าน่าจะปิดนะเพื่อ ให้เสียงมันเบาลงมันจะได้ผ่านมาตรฐานส่วนเวลารอบต่ำก็เปิดเพื่อให้ไอเสียเนี่ยระบายได้ดีนะครับมันก็จะลดจะวิ่งได้ ไม่สะดุดโอเคตรงนั้นแล้วก็จะมีกระเดื่องโช้คอ่ากระเดื่องโช้คอยู่ตรงข้างล่าง ตัวนี้ไม่น่าจะปรับได้ นอกนั้นก็น่าจะคล้ายๆเดิมนิดนึงเฟรมก็หน้าตาคล้ายๆเดิมแต่เปลี่ยนสี อ่าเปท้ายเปท้ายน่าจะใหม่นะ เฟรมใหม่ดูท่าแล้ว อ๋อ นี่หลุม เวลาเราหมอบก็หมวกกันน็อกจะเข้ามาร่องนี้นะครับหมวกกันน็อกจะไม่ติดถังน้ำมันแล้วหมอบได้มากขึ้น อ่าตรงนี้เป็นโช้คไฟฟ้าก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ ข้อแตกต่างข้อต่อไปปั๊มบนเป็น Brembo อ่า ปั๊มล่างก็เป็น Brembo นะครับตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของ พันตัวเก่าจะเป็น นี่ฮะปั๊มบนเป็น น่าจะเป็นของ Nissin ตัวนี้ อ่าเป็นของ Nissin แต่ว่าได้ปั๊มล่างเป็น Brembo นะครับของ พัน อาร์ ขีด อาร์ เป็น Brembo ทั้งบนและล่างแล้วเรียบร้อย นะครับไฟหน้า อืม ไฟหน้าจะเป็นอย่างนี้ใกล้หนึ่ง เย่ประกับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจชิป อ่าตัวเก่า เอช ไอ เอส เอส ปกติแต่ในส่วนของ พัน อาร์ อาร์ ขีด อาร์ จะเป็น keyless เป็น keyless นะครับก็พกกุญแจไว้แล้วก็กดตรงนี้ปั๊บแต่ตอนนี้ไม่มีกุญแจเปิดให้ไม่ได้ อ่าระบบก็จะทำงานขึ้นมาที่หน้าจอตรงนี้อ่า ถังน้ำมันออกแบบใหม่นะครับสีใหม่แล้วรู้สึกว่าสีขาวมันลดลงนะ ตัวนี้สีขาวค่อนข้างเยอะ อกก็ขาวมาเลยทางนี้ อกแดง นะครับ ข้อแตกต่างคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะแต่ที่หล่อเลยคือตัวนี้ ยังไงตัวนี้ก็หล่อ นี่ Akrapovic ออกจากศูนย์นะครับรถทุกคันจะได้ทรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว standard หรือตัว SP ก็จะได้ท่อ Akrapovic ออกมาผมคิดว่าน่าจะได้เป็นตัวนี้แหละ อ่าตัวนี้ ตัว servo ลดเสียง ตัวนี้คนที่บอกว่า โดนตอนแรงม้า ห้าสิบตัว เมื่อกี้สอบถามกับเซลล์แล้วเซลล์บอกว่า มันจะมีชุด kit ที่น่าจะเป็นผมก็ว่าน่าจะเป็น racing kit ละมั้ง ที่จะขายรู้สึกว่าศูนย์จะขายให้ได้อยู่นะ เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการจูนแรงม้ากลับไปที่สองร้อยสิบสี่แรงม้าเหมือนเดิมเนี่ย ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น อ่าเขาว่าน่าจะเป็นชุดปากแต่ผมว่าอาจจะเอา servo ตรงนั้นออกด้วยก็ได้หรืออาจจะเอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จะมีคิดว่าน่าจะเป็นปากแต่แล้วก็เป็นกล่องใหม่กล่องไฟใหม่เลย แล้วก็จูนไอเสีย ไอ ดี ใหม่ท่อ ไอ ดี ท่อร่วม ไอ ดี ใหม่ หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะปากแตก แปดกล่อง ราวๆสองหมื่น ไปจัดประมาณนี้ประกับ ประกับใหม่ประกับใหม่โอเค ตัวเก่าเป็นประกับประมาณนี้ นะครับ ไฟท้าย ไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟท้ายใหม่ จะแยกออกเป็นสองฝั่ง ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างหลัง เหมือนกันไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตัวใหม่ อ่านะครับที่ไฟเลี้ยวตัวนี้จะยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็ หล่อเหมือนกัน รู้สึกว่าตัวนี้จะได้ gift voucher อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ใช้เงินออกรถไม่กี่บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว standard พันตัวเก่า standard gift voucher หนึ่งแสนก็สามารถออกรถได้เลย นะครับ ไม่ใช่เงินสักบาท โอเค นี่ก็เป็นข้อแตกต่างคร่าวๆนะครับ ที่ ยังไม่มีchannel ไหนบอก เพราะว่าเขายังไม่ได้มาดูรถตัวจริงแบบใกล้ๆขนาดนี้มาก่อนนะครับ ส่วนมากเขาจะไปดูกันที่งานมอเตอร์โชว์เส้นเขาใหญ่เขาได้ขี่กันหมดแล้ว เราไม่ได้ขี่กับเขา <laughs> นี่อ่ามีอีกอย่างหนึ่ง โรเตอร์ เอ บี เอส ของตัวเก่าเนี่ยจะเป็นโรเตอร์ขนาดเล็กอยู่ทางด้านขวาของตัวรถ แต่ในขณะที่ตัวใหม่ เนี่ย โรเตอร์ เอ บี เอส มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็อยู่ทางด้านซ้าย จานทางด้านซ้าย สีของจานก็เป็นจานดำนี่ก็จะเป็น จานทอง แต่คิดว่า จานก็น่าจะ ไม่มีผลมาก หลักๆก็คือปั๊มเบรกใหม่ จานก็ไม่ใช่จาน floating จานไม่ดิ้น จานไม่ดิ้น แต่ทุกวันนี้เขาก็ใช้เป็น cornering เอ บี เอส กันหมดแล้ว ไม่น่าจะต้องใช้จานดิ้นกันละ โอเค หลักๆก็โช้คใหม่ ปั๊มเบรกใหม่ หน้าตาใหม่ เครื่องใหม่ มี oil cooler ตรงนี้มี ram air ขนาดใหญ่ตรงนี้ ram air ลึกเข้าไปลึกมาก สามารถจับเข้าไปถึงคานด้านใน ของเฟรมเนี่ย จับเข้ามาถึงตรงนี้ได้เลย ผมล้วงเข้ามาเนี่ยมันมาถึงนี่เลย เฟรมตัวเนี้ย มันสามารถล้วงเข้ามาตรงเนี้ย หมดข้อศอกเลย อืม เบื้องต้นก็จะประมาณนี้แหละมั้ง เดี๋ยวนะ ผมว่าเจออะไรใหม่ๆแล้ว ยิ่งดูยิ่งเจอของใหม่ไปเรื่อยนะเนี่ย อ่านี่ไง นี่ไง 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 ครอบแข้งฝั่งนี้ อ่า กับ ตรงนี้น่าจะเป็น แข้งเครื่อง ตรงนี้แข้งเครื่อง จะเป็นสีดำ เสื้อสูบ เสื้อสูบตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับ อ่า แข้งเครื่องจะเป็นสีดำ ในขณะที่ อืม เนี่ย พันอาขีดอาเอ้ย ฝาครอบแข้งเครื่องเป็นสีดำ แต่ในขณะที่แข้งเครื่องเป็นสีเทา แล้วก็มีปลั๊กอะไรไม่รู้โผล่มา น่าจะเป็น ไม่มั่นใจว่าเป็นปลั๊กอะไรเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ปั๊มน้ำหล่อเย็น เอามาหล่อเย็นในส่วนของเสื้อสูบจะมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เสื้อสูบจะอยู่ข้างในตรงนี้นะ แสดงว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีการออกแบบใหม่ น่าจะเป็นไดไดสตาร์ทน่าจะอยู่ตรงนี้มั้งหรือเปล่าวะ โอ้โหชุดไฟเพียบเนี่ยข้างในเนี่ยชุดไฟอะไรไม่รู้ปลั๊กเยอะแยะมากมายหมด ตัวเก่าไม่ได้อันนี้เป็นรูระบาย น่าจะเป็นรูระบายน้ำมัน นี้นะ คิดว่านะ แสดงว่าเครื่องนี้ต้องออกแบบใหม่หมดเลย น่าจะใหม่ทั้งหมดก็เขาก็บอกแล้วแหละว่ามีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ อย่าล้มฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ถ้าเกิดว่าหลุดจากปีก aerodynamic เนี่ย fairing เฟรมฝั่งเนี้ยถ้าเกิดแตกเนี่ยโอ้โหหม้อน้ำอยู่นี่เลยฮะ หม้อน้ำอยู่ตรงนี้ฮะมีโอกาสแตกนะครับตรงนี้ โอเค ยางติดรถมาอ่า ถ้าซื้อที่งานเนี่ยรู้สึกจะเป็น ให้ Pirelli Super Corsa SP มานะ ยางสายฟ้า ตัวนี้เป็น Bridgestone Bridgestone เป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับ ขนาดยาง สองร้อย อุ้ย ให้ยาง สองร้อย มาเลย อ่า สองร้อยห้าสิบห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด นะ ตัวนี้นะ อืม ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้มีอะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ ตัวน้ำหล่อเย็นที่จะวิ่งเข้ามาที่ แข้ง แข้งเครื่อง ตรงมาหล่อเย็นตรงบริเวณแข้งชาร์ป ตัวนี้จะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องนะ เล็กมากเลยตรงนี้ ตรงนี้ ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าคืออะไร ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ ถ้าเป็นรถยนต์ก็พอที่จะตอบได้ แต่ว่าพอเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี่ไม่รู้เลยมันคืออะไร คลัตช์อยู่ตรงนี้ คลัตช์ก็ค่อนข้าง คลัตช์สายนะ ก็ตึงๆหน่อย ตึงๆนิดนึงค่อนข้างดี ไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้ หลักๆที่เปลี่ยนไปก็คงจะเป็นตัวนี้ คนคนน่าจะชอบตัวนี้ ค่อนข้างนุ่มนะ เนี่ยค่อนข้างนุ่มมากเลย ปั๊มบน Brembo แล้วก็ปั๊มล่าง Brembo ตัวนี้คนน่าจะชอบตรงจุดนี้ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันต้องมาดูตัวจริงครับ บางทีก็เวลาดูช่องรีวิวเนี่ยเขาอาจจะพูดได้ไม่หมด เพราะว่าเขามีเวลาในการจำกัด ยังไม่ได้ครอบครองรถเนาะ ต้องรอฟังคนที่ครอบครองรถอีกทีนึงว่า เฮ้ย เวลาที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นยังไง เพราะว่าเวลาลงแทร็กลงสนาม โดยเฉพาะตอนเปิดตัว ที่บุรีรัมย์เขารู้แล้วว่ามันเป็นยังไง อย่างอาการอย่างเงี้ย ผมว่าช่างไทย ช่างไทยไม่ต้องห่วง ไม่ต้องรอศูนย์ อะไรแค่เอา cat ออก เอา servo ออกแล้วหลอกกล่องเนี่ย ผมว่าไม่ ไม่น่ายากนะ ช่างไทยเราเก่งอยู่แล้ว ท่อโค้ตรงเนี้ย ยิงตรงเข้ามาที่ slip-on ไม่ได้อีกแหละ <laughs> เพราะว่าท่อ slip-on เป็นสองฝั่งเนาะ ตัวนี้ก็ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ผมว่า เอส พัน ดับเบิล อาร์ servo ตรงเนี้ยเคยละ เคยมีช่างไทยทำแล้ว ถึงแม้ไฟมันจะโชว์แต่เขาก็ทำกันไปแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องห่วง อ่ะ โดยรวม โดยประมาณก็ประมาณนี้ โอเค ข้อแตกต่าง เบื้องต้นระหว่าง ซี บี อาร์ พัน อาร์ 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 กับ ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ SP สองพันสิบเก้า หล่อทั้งคู่อะ ยังไงก็หล่อ ดูยังไงมันก็หล่อ